ตอนนี้พาคุณผู้ชมไปดูสกู๊ปพิเศษปิดท้ายช่วงบันเทิงวันนี้กันบ้างดีกว่า แฟนคลับหนุ่มกันนภัทรก็หายคิดถึงกันได้แล้วนะคะ ล่าสุดเขาก็ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วงานนี้ได้สาวเซ็กซี่จากซีรีส์เรื่องดัง สงครามนางงามมาเป็นนางเอก MV ให้ด้วยค่ะ
หลังจากที่ห่างหายจากงานเพลงไปนานเกือบปี เดอะสตาร์หนุ่มสุดหล่อเสียงดีกันนภัทรอินใจเอื้อ ก็ได้ปล่อยซิงเกิลใหม่เอาใจแฟนๆ ให้ได้ฟังกันแล้วกับเพลง เท่าที่รู้คือฉันรักเธอ ที่มีเนื้อหากินใจกับดนตรีสไตล์อะคูสติกฟังสบาย ซึ่งล่าสุดได้มีการถ่ายทำ MV เพลงนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และได้สาวสวยสุดฮอตจากซีรีส์เรื่องสงครามนางงาม อย่างสาวพิมจิราเจริญลักษณ์ที่มาสวมบทบาทเป็นนางเอกของมิวสิกวิดีโอเพลงนี้คู่กับหนุ่มกัน ร่วมถ่ายทอด MV เนื้อหากินใจเรียกอารมณ์แฟนๆ ให้ได้ชมกัน
วันนี้ก็เป็นซิงเกิลใหม่นะครับผมที่ห่างหายไปนานเกือบปีนะครับผมที่เราได้กลับมาปล่อยซิงเกิลใหม่กับเพลงเท่าที่รู้คือฉันรักเธอนะครับผมวันนี้ก็มาถ่ายทำมิวสิกวิดีโอนะครับก็มีน้องพิมพ์เป็นนางเอกให้ด้วยนะครับผมเล่าถึงความรักของ คนรักคู่หนึ่งนะครับที่เขาแบบมีความสุขกันมาในช่วงเวลาหนึ่งแล้วก็พอช่วงเวลาหนึ่งที่เขาต้องแยกจากกันเนี่ยแล้วก็เป็นความรู้สึกที่คนคนหนึ่งยังคิดถึงความสุขที่เราเคยเกิดขึ้นมาก่อนเนี่ยยังคงคิดถึงสิ่งเหล่านั้นอยู่
ไงครับได้มาร่วมงานกับ นางเอก MV
น่ารักมากครับเป็นคนน่ารักมากแล้วก็เป็นน้องที่แบบว่า ขึ้นกล้องมากคืออยู่ในจอนี่คือแบบสวยมากแล้วก็เป็นคนยิ้มเก่งยิ้มเก่งไม่ใช่ ผิวเขาเป็นคนผิวสีน้ำผึ้งนะครับผมน้ำผึ้งอ่อนพี่น้ำผึ้งแก่
โอเค
<laughs> แล้วก็เป็นคนแบบยิ้มยิ้มยิ้มเก่งครับแล้วก็เคมีค่อนข้างที่จะปรับจูนเข้ากันง่ายมากครับ
ก็รู้สึกก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานกับพี่กันครั้งแรกค่ะ เพราะว่าคือมาร่วมงานกันครั้งแรกก็ต้องเล่นเป็นแฟนกันเลยเนาะจริงตอนแรกก็เลยคิดว่าแบบต้องเกรงแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบมาเจอก็แบบคุยเล่นกันก่อนเข้าฉากอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้สนิทกันแล้วก็เล่นกันได้ง่ายขึ้นคือแบบกับพี่กันเขาคือไม่รู้เหมือนกันสิคือเขาอะ
ใช่
friendly ทำให้แบบ เวลาเล่นมันทำให้ทุกอย่างมัน smooth อะค่ะ
ดนตรีเพลงนี้เป็นยังไงบ้าง
เป็นแนวอะคูสติกครับเป็นกีตาร์ชิ้นเดียวเลยนะครับผมแล้วก็จะมีความ พิเศษในความธรรมดานะครับผมคิดว่าใครที่ได้ฟังเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าไอ้ความธรรมดาที่ผมพูดเนี่ยมันคืออะไรมันคือการที่เราได้ถ่ายทอดความรู้สึกของ message เหล่านั้นออกไปให้คนได้รู้ว่าไอ้ความคิดถึงไอ้ความ รักที่ผู้ชายคนหนึ่งหรือว่าใครสักคนหนึ่งมีให้กับอีกคนหนึ่งเนี่ยมันยิ่งใหญ่แค่ไหนนะครับก็ขอฝากซิงเกิลนี้นะครับผมเท่าที่รู้คือฉันรักเธอนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน123รหัส2310นะครับทาง iTunes หรือว่า KKBOX ก็ได้นะครับส่วน MV นะฮะก็จะมีน้อง พิมพ์นะครับผมเป็นนางเอก MV ของผมด้วย
มิวสิกวิดีโอเพลงเท่าที่รู้คือฉันรักเธอ เตรียมปล่อยให้แฟนๆ ได้ชมกันในช่วงต้นเดือนเมษายนนี้ รับรองว่าเพลงนี้เนื้อหากินใจไม่แพ้เพลงอื่นๆที่ผ่านมาของหนุ่มกันอย่างแน่นอน